สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องของเราที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญเงินตราต่างประเทศนะครับ ซึ่งมีราคาแพงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้านนะครับ หรือหลายๆล้านนะครับ มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นั้นก็จะมีเหรียญเงินตราต่างประเทศนะครับ ที่มีมูลค่าราคาแพงมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิป นำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ นับตั้งแต่นี้ต่อไปก็จะมีคลิป วิดีโอนะครับ มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเกือบทุกๆวันนะครับ เพื่อเป็นความรู้เป็นประโยชน์อันมีเนื้อหาสาระแก่ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ก็วันนี้ฝากทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับในเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญ ที่ มีมูลค่าราคาที่ยังไม่แพงนะครับ ซึ่งก็มีหลายๆเหรียญนะครับ ดังที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ ก็มีหลากหลายประเทศนะครับ ซึ่งหลายๆท่านก็ อาจจะมีอยู่สะสมไว้บ้างนะครับ แต่ว่าราคาเหรียญแต่ละเหรียญนั้นก็ยังมีราคาไม่สูงนะครับ ราคายังไม่แพงนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบเหรียญต่างๆนะครับ ก็อาจจะ เก็บสะสมไว้เพื่อ ชมหรือว่าเพื่อเป็น ความชอบส่วนตัวนะครับ อนาคตก็ไม่แน่นะครับ เหรียญต่างๆที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้ก็อาจจะมีมูลค่า ราคาสูงก็ได้นะครับ ในอนาคต ก็ ไม่แน่ไม่นอนเช่นเดียวกันนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านเข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ว่าเหรียญแต่ละเหรียญแต่ละประเทศแต่ละรูปแบบนั้น จะมีลักษณะรูปแบบอย่างไรนะครับ และมีราคาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งวันนี้นั้นเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันนะครับ ว่าเหรียญที่มีมูลค่าราคา หลักแสนนะครับ หรือหลักล้านนะครับ เป็นที่นิยมของนักสะสมเหรียญนะครับ ที่ ชอบสะสมเหรียญ ซึ่งราคาเหรียญนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายนะครับทำให้มูลค่าราคาเหรียญนั้นมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นนะครับ องค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับจำนวนการผลิตปีที่มีการผลิตนะครับ ซึ่งในแต่ละประเทศนั้นก็จะมีมูลค่าราคาสูงนะครับ โดยหลักๆแล้วก็จะเป็นประเทศสหรัฐอเมริกานะครับที่ เป็น ผู้ผลิตเหรียญตั้งแต่ดั้งเดิมมานะครับ ถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งราคาเหรียญของสหรัฐอเมริกานั้นก็จะมีมูลค่าราคาสูง มากกว่าประเทศอื่นโดยทั่วไปนะครับ เท่าที่ผมได้ศึกษามานะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะนำความรู้นี้ นำไปใช้เป็นประโยชน์แก่ท่านเองนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังเหรียญกันได้เลยนะครับ ว่าแต่ละเหรียญนั้นมีรูปแบบลักษณะอย่างไรนะครับ สำหรับเหรียญแรกนะครับที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่มีมูลค่าราคาสูงนะครับ ซึ่งด้านหน้าของเหรียญนะครับ ก็มีการออกแบบอย่างลงตัวนะครับ มีลวดลายที่สวยงามยังคงความคมชัดสวยงามนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญหลายๆท่านนะครับ ที่หมายปองเหรียญดังกล่าวนี้ไว้นะครับ ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้ก็มีมูลค่าราคาสูงเช่นเดียวกันนะครับ หลายๆท่านที่ ต้องการสะสมเหรียญนี้ก็พยายามค้นคว้าหรือหาเหรียญดังกล่าวนี้เป็นจำนวนมากนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละประเทศที่มีการผลิตเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นั้นได้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ราคา 2,857,026 บาทนะครับ ซึ่งก็มีมูลค่าสูงถึงหลักล้านกันเลยนะครับ เหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ราคาสูงถึง 2 ล้านกว่าบาทนะครับ ก็ นำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญต่อไปนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญหลายๆท่านนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่นี้นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ มีความคมชัดนะครับ เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญ ในต่างประเทศนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งเหรียญนี้นั้น ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ ราคาหน้าเหรียญก็ 1 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญหลายๆท่านนะครับ ซึ่งประวัติเหรียญดังกล่าวนี้ทางช่องของเราก็ได้นำเสนอในคลิปก่อนๆให้ท่านได้รับชมรับฟังกันแล้วนะครับ ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้ก็มีแนวโน้มที่มีราคาเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นั้นราคาอยู่ที่ ที่มีการซื้อขายกันนะครับ 1,635,045 บาทนะครับ ก็มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็มีมูลค่าสูงถึง 1,600,000 กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญเช่นเดียวกันนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ ก็เป็นเหรียญที่หายากเช่นเดียวกันนะครับ เป็นเหรียญปี 1797 นะครับ ก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญหลายๆท่านนะครับ ที่ต้องการเหรียญดังกล่าวนี้นะครับ ได้มีการซื้อขายกัน ซึ่งก็มีแนวโน้มที่มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญสำหรับเหรียญนี้นั้นยังคงสภาพที่สมบูรณ์นะครับ บ่งบอกถึงการเก็บรักษาเหรียญดังกล่าวนี้ไว้เป็นอย่างดีนะครับ นักสะสมเหรียญหลายๆท่านก็ จะมีแนวทางในการเก็บเหรียญต่างๆไว้ ด้วยสภาพที่ ดีมากนะครับ หลายๆเหรียญนั้นยังคงสภาพที่สมบูรณ์สวยงามจนถึงปัจจุบันนะครับ แม้จะผ่านมาหลายสิบปี ก็ตามนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นั้นก็ได้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ราคา 1,635,045 บาทนะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญที่มีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับ มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ถือว่าเหรียญนี้นั้นมีการซื้อขายกันที่มีมูลค่าราคาสูงเช่นเดียวกันนะครับ เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญหลายๆท่านนะครับ เป็นเหรียญปี 1889 นะครับสำหรับเหรียญนี้เอกลักษณ์เฉพาะตัวลวดลายต่างๆยังคงสภาพที่สมบูรณ์คมชัดสวยงามนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ สังเกตขอบด้านข้างเหรียญนะครับ ก็ยังคงสภาพที่สมบูรณ์สวยงามเช่นเดียวกันนะครับ มาดูด้านหลังของเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ มูลค่าหน้าเหรียญก็1ดอลลาร์สหรัฐเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีการซื้อขายกันอยู่ที่ราคานะครับ 1,204,777 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ มีมูลค่าสูงถึง1ล้านกว่าบาทนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญหลายๆท่านนะครับ ท่านใดที่พบเจอเหรียญดังกล่าวทั้งหมดที่เราได้นำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน ตั้งแต่ต้นคลิปวิดีโอจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็สามารถนำไปเปรียบเทียบ ท่านที่มีเหรียญดังกล่าวสะสมหรือว่าพบเจอที่ไหนนะครับ ก็สามารถย้อนดูคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมเหรียญในแต่ละเหรียญนะครับ ที่มีมูลค่าราคาสูงนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ ก็จะมีเหรียญเงินตราต่างประเทศมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่าน เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อนำเสนอข้อมูลอันเป็นเนื้อหาที่มีสาระเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันใน ทุกๆครั้งที่ท่านเข้ามาในช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับช่องของเราที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญเงินตราต่างประเทศนะครับ ซึ่งมีราคาแพงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้านนะครับ หรือหลายๆล้านนะครับ มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นั้นก็จะมีเหรียญเงินตราต่างประเทศนะครับ ที่มีมูลค่าราคาแพงมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิป นำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ นับตั้งแต่นี้ต่อไปก็จะมีคลิป วิดีโอนะครับ มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเกือบทุกๆวันนะครับ เพื่อเป็นความรู้เป็นประโยชน์อันมีเนื้อหาสาระแก่ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ก็วันนี้ฝากทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับในเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญหาที่ มีมูลค่าราคาที่ยังไม่แพงนะครับ ซึ่งก็มีหลายๆเหรียญนะครับ ดังที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ ก็มีหลากหลายประเทศนะครับ ซึ่งหลายๆท่านก็ อาจจะมีอยู่สะสมไว้บ้างนะครับ แต่ว่าราคาเหรียญแต่ละเหรียญนั้นก็ยังมีราคาไม่สูงนะครับ ราคายังไม่แพงนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบเหรียญต่างๆนะครับ ก็อาจจะ เก็บสะสมไว้เพื่อ ชมหรือว่าเพื่อเป็น ความชอบส่วนตัวนะครับ อนาคตก็ไม่แน่นะครับเหรียญต่างๆที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้ก็อาจจะมีมูลค่า ราคาสูงก็ได้นะครับในอนาคต ก็ ไม่แน่ไม่นอนเช่นเดียวกันนะครับก็ ขอให้ทุกท่านเข้ามารับชมรับฟังกันนะครับว่าเหรียญแต่ละเหรียญแต่ละประเทศแต่ละรูปแบบนั้น จะมีลักษณะรูปแบบอย่างไรนะครับและมีราคาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งวันนี้นั้นเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันนะครับว่าเหรียญที่มีมูลค่าราคา หลักแสนนะครับหรือหลักล้านนะครับ เป็นที่นิยมของนักสะสมเหรียญนะครับที่ ชอบสะสมเหรียญ ซึ่งราคาเหรียญนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายนะครับทำให้มูลค่าราคาเหรียญนั้นมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นนะครับองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับจำนวนการผลิตปีที่มีการผลิตนะครับ ซึ่งในแต่ละประเทศนั้นก็จะมีมูลค่าราคาสูงนะครับโดยหลักๆแล้วก็จะเป็นประเทศสหรัฐอเมริกานะครับที่ เป็น ผู้ผลิตเหรียญตั้งแต่ดั้งเดิมมานะครับถึงปัจจุบันนะครับซึ่งราคาเหรียญของสหรัฐอเมริกานั้นก็จะมีมูลค่าราคาสูง มากกว่าประเทศอื่นโดยทั่วไปนะครับเท่าที่ผมได้ศึกษามานะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะนำความรู้นี้ นำไปใช้เป็นประโยชน์แก่ท่านเองนะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังเหรียญกันได้เลยนะครับว่าแต่ละเหรียญนั้นมีรูปแบบลักษณะอย่างไรนะครับ